ครับก็นะครับกลับมาเจอเจอกันอีกครั้งที่ช่องนะครับเลขเด็ด Apple นะครับผม วันนี้ นะครับก็อีกหนึ่งวันนะครับที่ทุกคนนะครับได้ใช้ชีวิตพักผ่อนนะครับหรือว่าเที่ยวนะครับในช่วงปีใหม่ นะครับวันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์ที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อย นะครับหกสิบหกแล้วนะครับผมนะ เป็นไงกันบ้างนะครับผมหลังจากที่หวยวันที่สามสิบออกไปแล้วนะครับก็มีทั้งผิดนะครับแล้วก็มีทั้งถูกเยอะเหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะช่อง Apple เนี่ยนะครับเลขวิ่งเนี่ย นะครับเห็นเลขวิ่งกันโอ้โหได้กันสนั่นเลยนะครับผมครับชุดเลขวิ่ง นะครับ ฉะนั้นนะครับ ก่อนอื่นกับผมก็ต้องกราบสวัสดี นะครับปีใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมที่ติดตาม นะครับในส่วนของช่องเลขเด็ด Apple นะครับ ขอบคุณจริงๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ นะครับทุกๆคนทุกท่านด้วย นะครับ ยังไงก็นะครับในส่วนของสวัสดีปีใหม่นี้นะครับ Apple ก็ขอให้นะครับปีนี้ นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังดูนะครับที่กำลังชมอยู่ณตอนนี้นะครับพบแต่ความโชคดี นะครับแล้วก็ที่หวังสิ่งใดก็ขอให้เป็นผลสำเร็จนะครับเรื่องร้ายๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ขอให้มันผ่านไปนะครับครอบครัวของแต่ละท่านนะครับก็ขอให้พบแต่ความสุขนะครับและความสงบร่มเย็นนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับด้วยรอยยิ้มตลอดทั้งปีนะครับสำหรับ Apple ก็ขออวยพรให้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็นะครับประเดิมนะครับในส่วนของเลขงวดประจำวันที่สามอ่าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับไม่ใช่สามเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนะครับ ประเดิมในส่วนของเลขวันที่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะมีชุดสองตัวล่าง นะครับสูตรหวยสองตัวล่างแล้วก็สูตรหวยนะครับตัวเด่นเนี่ยเด่นนะครับคือจะเป็นเด่นบนที่อ่า Apple รับประกันให้นะครับที่ผมลงไปเมื่อวันที่จำไม่ได้ครับมันจะมีอยู่นะครับเด่นสองตัวนะครับที่ได้เจ็ดกับแปดคือชุดนี้แหละครับ นะครับคือชุดนี้แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ ที่เด่นกลางตัวเนี่ยนะครับเราคำนวณได้ นะครับได้แปด นะครับได้แปดกับเก้า ฉะนั้นเนี่ย นะครับตัวนี้เนี่ยจะมาทั้งบน นะครับและล่างเลย นะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมชุดนี้ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงชุดนี้กับชุดสูตรหวยสองตัว นะครับฉะนั้น นะครับก่อนที่เราจะไปชมสูตรตัวเด่นการันตีเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลมีชุดหวยนะครับชุดสองตัวนะครับสามหาง นะครับชุดสองล่างเนี่ยผมให้แค่สามหางนะครับ คือเราจะลงนะครับเฉพาะที่จะหาซื้อลอตเตอรี่กันก่อน นะครับ สามหางนี้ นะครับจะถูกหรือจะผิดเนี่ย นะครับเดี๋ยวขึ้นอยู่กับว่านะครับมาชิ้นท่านไหนที่ติดตาม Apple นะครับวันนี้จะทั้งเด่นล่างนะครับชุดสองตัวล่างแล้วก็ เป็นชุดเลข ในส่วนของเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเลขวิ่งล่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะลงให้อีกทีนะครับซึ่งหลายคนบอกว่าอยากได้เลขวิ่งล่างโอ้โหแม่นมาก นะครับงวดที่แล้วก็ฟันไปตัวเดียวอีกแล้วนะครับผม โดยที่ไปฟันในส่วนของตัวเลข แบบจัดหนักเลย นะครับตัวเดียวก็คือเลขแปดนั่นเอง นะครับในงวดที่ผ่านมา แต่สำหรับงวดนี้ นะครับติดตามกดติดตามไว้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวยังไง Apple เนี่ยจะลงให้นะครับสำหรับเลขวิ่งเงินล้านนะเลขวิ่งตัวเดียว นะครับ มาครับผมมาดูในส่วนของชุดสองตัวล่าง นะครับว่ามันจะได้ใน ตามที่ต้องการหรือไม่นะครับผมสองตัวล่าง สำหรับหลักสิบนะครับเราจะนำหลักแสนนะครับ บวกหลัก นะครับบวกกับหลักพันสองครั้งแล้วก็บวกหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยนะครับมีใช้แค่ตัวเดียว หลักหน่วยนะครับหมื่นบวกหมื่นนะครับบวกสิบบวกสิบและบวกหน่วยบวกหน่วยนั่นเองนะครับว่ามันจะได้ในส่วนของตัวเลขที่เราต้องการหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันครับ การคำนวณตัวนี้นะครับอย่างเช่นหลักแสนเนี่ยเก้านะครับผมบวกบวกสามครั้งก็เป็นหกนะครับเก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง นะครับเป็นสิบหกฉะนั้นเนี่ยสิบหกเนี่ยก็ใส่ตัวเดียวไปเลยครับผม นะครับคือเลขหก นะครับในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับผมหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหกนะครับเป็นแปด แปดบวกหกนะครับเป็นสิบสี่ นะครับสี่ตัวนี้เพิ่มไปสามแต้มนะครับผมสี่บวกสาม นี่ นะครับเป็นเจ็ดฉะนั้นเนี่ยนะครับผมให้คู่เดียว นะครับของตัวล่างก็คือหกสี่ หกเจ็ดนะครับปีใหม่นี้นะครับ อย่าลืมว่าผมขอให้สมาชิกทุกคนเนี่ยที่กำลังติดตาม Apple อยู่นะครับจงมีแต่คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับในงวดต่อไปหรือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนนะครับ อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้อย่าได้จนนะครับผมนะและตัวเลขนะครับผลที่ได้ ก็ออกตามนี้ ทีนี้นะครับผลรางวัลเนี่ยออกหกสี่ นะครับ เราได้ที่หกสี่นะครับก็คือตัวนี้ นี่ครับ เราได้เป็นงวดที่หนึ่ง สำหรับงวดที่สองนะครับ หนึ่ง นะครับบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับสามบวกเจ็ดเป็นสิบนะครับสิบบวกหกนะครับ อ่าเจ็ดนะครับผมเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ นะครับเราใส่สิบก็คือเลขศูนย์นั่นเอง นี่ครับผมตัวเดียวหลักสิบหลักหน่วยทีนี้นะครับสองบวกสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกแปดนะครับสิบสอง สิบสองบวกแปด ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้านะครับได้ยี่สิบเก้าและยี่สิบเก้าบวกเก้านะครับสามสิบแปด ก็ใส่เลขแปด นะครับแล้วเพิ่มไปสามแต้มก็จะเป็นในส่วนของเลขหนึ่ง นี่นะครับจับคู่นะครับผมได้ศูนย์ แปด นะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังหลังจากที่เราคำนวณแล้วนะครับได้ศูนย์ แปดตัวเลขก็ออกสองตัวล่างเนี่ยนะครับศูนย์ แปดเห็นไหมครับเราก็จะเข้าในส่วนของตัวนี้ นี่ครับ เข้าหางเดียวเลยวัดใจไปเลยครับผมนะ น้อยชุดดี งวดที่สาม นะครับสามบวกสิบนะครับได้สามเอ่อสามบวกแปดนะครับเป็นสิบเอ็ดนะครับเราก็ใส่เลขหนึ่งเลย นี่ครับใส่เลยครับเลขหนึ่ง หลักหน่วยนะครับผมเจ็ดบวกเจ็ดนะครับสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกเอ่อห้า นะครับเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้านะครับเท่ากับยี่สิบสี่ให้เราใส่เลขสี่เลย ตัวเดียวอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่มไปสามแต้มก็จะส่วนเป็นเลขเจ็ด นะครับจับคู่ได้ที่ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดเห็นไหมครับ เราได้หนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดและสองตัวล่างออก หนึ่งสี่ นะครับก็เข้าเป็นงวดที่สามแล้วนะครับผมสูตรนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเราจะประเดิมด้วยสูตรนี้เลยนะครับ สำหรับงวดที่สี่ นะครับแปดนะครับบวกสิบเป็นสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปดใส่เลขแปดไปเลยครับ นี่นะครับและในส่วนของตัวเลขหลักหน่วยเนี่ยสี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหกนะครับและยี่สิบหกบวกสาม ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามเท่ากับสามสิบสอง ใส่เลขสองครับ และเพิ่มไปสามแต้มนะครับเป็นเลข ห้านั่นเอง นะครับ ฉะนั้นนะครับผมเลขห้าเนี่ย จับคู่ได้เลยนะครับผมจับคู่ได้ที่แปดสอง นะครับแล้วก็แปดห้า นี่ นะครับผลรางวัลงวดล่าสุดของเราออกอะไรครับ ออกห้าแปด เห็นไหมครับ เราก็ได้ที่แปดห้าห้าแปด ทีนี้เนี่ยสำหรับบนนะ บนเราสามารถถ้าเป็นบนก็ได้นะเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็เป็นเก้าใช่ไหมครับ หรือไม่ได้นะครับ ตัวนี้ สูตรของเราเนี่ยนะครับจะเดินมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งงวด สองงวดสามงวดแล้วก็สี่งวดนะครับฉะนั้นภายในสี่งวดนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับชุดหวยสองตัวล่าง นะครับอ่ะทีนี้หลังจากได้ชุดสองตัวล่างแล้วนะครับ ลืมไปเลยนะครับหลายท่านขอหวยลาวมาอีกแล้วนะครับผมหวยลาวเป็นไงบ้างครับสองงวดติดนะครับติดอีกแล้วนะครับผมหวยลาวนะครับผมก็ถามว่านะครับเออแอปเปิลเนี่ยถ้าอยากเล่นหวยลาวเนี่ย นะครับอ่าจะ add มาทางไหนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ add นะครับ เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับ นะครับ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับเพราะว่าผมจะส่งที่เดียวนะครับอย่าลืมนะครับผมหวยลาวพวกนี้ นะครับสองงวดติดนะครับงวดแรกก็เขาทั้งตรงโต๊ดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดที่สองนะครับมันเป็นหวยสูตรแล้วตอนนี้หวยลาวนะครับผมนะ ถ้าใครอยากจะให้คำนวณหวยลาวเนี่ยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ส่วนอยากเล่นเนี่ยสามารถที่แอดเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมนะได้ทั้งหวยทงหวยไทยเออหวยไทยงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใครที่แอด เอ พี เจ็ด นะเสียดายนะ ผมให้หนึ่งเก้าเจ็ด แต้มเดียวนะครับ เสียดายมากอย่าลืมนะครับอ่ะทีนี้ นะครับ มาดูของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่ก็คือชุดนี้เลย สิบเจ็ด นะครับมคเลยทีนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมปี หกสิบหกนะครับเอ๊ะเลขนี้หกหรือเปล่าปีนี้ปีออกหกหรือเปล่างวดนี้นะครับ หนึ่ง นะครับบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง เป็นสิบหกมาแล้วครับหนึ่งเม็ด นะครับอุ้ยเห็นไหมครับผมพูดยังไม่ขาดคำเลย นะปีทั้งปีน่าจะมาหกหรือเปล่าไม่รู้ ห้าบวกห้านะครับเป็นสิบ สิบบวกเก้า สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้านะครับเท่ากับยี่สิบแปดนะครับ และยี่สิบแปดบวกหกนะครับเท่ากับสามสี่ สามสี่บวกหกนะครับเป็นสี่สิบ นะครับใส่เลขศูนย์เลย และศูนย์บวก นะครับสามเป็น เอาแล้วนะครับผมนะได้หก ศูนย์ หก สาม นะครับในชุดสองตัว ล่าง นี้นะครับหลังจากที่ได้ไปแล้วนะครับผมก็หาซื้อลอตเตอรี่ตามนี้เลยผมว่านะ สวยนะครับหกสามกับหกศูนย์ นะครับ เอาละนะครับในส่วนของตัวเลขชุดนี้ นะครับเป็นเลขเด่นบนล่างนะครับชุดนี้นะครับการันตีได้เลย นะครับเด่นบนล่าง ยังไงก็ต้องติดมานะครับสิบเจ็ดงวดแล้วนะครับสิบเจ็ดงวดแล้วชุดนี้ นะครับ อืมแล้วก็ แล้วก็อีกหนึ่งชุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ชุดนี้ชุดนี้เนี่ย เอาเด่นล่างโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเดียว นะครับเพราะว่าเราอ่าบนล่างเรายังยังไม่นี่นะครับเรามาดูว่าเลขเด่นล่างเนี่ยมันได้อะไร นะครับอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบงวดแล้ว นะครับสำหรับงวดยี่สิบเอ็ดเนี่ย มาดูกันครับ งวดยี่สิบเอ็ดนะครับจะได้อะไรตัวเลขตัวเดียวกันนะครับผมนะนี่ อาจจะงง นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับตัวเลขมันเป็นตัวเดียวกันนะครับผมนะ สำหรับชุดเด่นล่าง อันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ในการคำนวณเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำได้นะครับผมนะ อย่างงวดนี้ งวดนี้ออก นะครับออกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหก นะครับแล้วก็ใส่เลยครับหนึ่ง ตามต่อครับผม หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหกนะครับและของตัวล่าง ออกห้าแปด นะครับสำหรับเลขชุดนี้ ส่วนนะครับในการคำนวณเนี่ย นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะได้ในส่วนของตัวเลขอะไร นะครับหลักสิบนะครับจะใช้ แสน นะครับผมแสนบวก หลักหมื่นสองครั้งและบวกหลักร้อยหนึ่งครั้ง นะครับ อย่างเช่นนะครับผมหนึ่งบวก สิบนะครับได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดนะครับเป็นแปด แปดอีกแล้วเหรอ และบวกหนึ่งเข้าไปนะครับเป็นเก้า นี่คือตัวเลขที่การันตีนะครับ การันตีได้เลยว่าต้องติดมาบนมาล่างเนี่ย นะครับในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเนี่ย นะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยว ลุ้นกันครับ เรามาลุ้นว่านะครับ ในส่วนของแปดกับเก้าเนี่ย แต่บังเอิญมันไม่ได้ชนเลขล่างนะครับ ถ้างั้นเนี่ยโอกาสที่มันตัวนี้มันจะมาบนมีนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับอีกตัวเด่นหนึ่งนะครับอีกเด่นหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของเลขเด่น บนล่างเหมือนกัน นะครับเมื่อกี้ได้เด่นบนล่างแปด เก้าแล้วทีนี้ นะครับชุดนี้เหมือนกัน นะครับชุดนี้ก็อย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้เจ็ดกับแปดนะครับซึ่งออกในส่วนของตัวเลขเลขล่าง นะครับสำหรับงวดนี้นะครับชุดนี้ นะครับ ชุดนี้ก็เหมือนกัน นะครับชุดนี้จะเป็นในส่วนของ งวดประจำวันที่สิบเจ็ด นะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งเหรอเดี๋ยวครับเดี๋ยวคิดใหม่นะครับผมนะคงจะศูนย์กับหนึ่งหรือเปล่า นะครับอาจจะเป็นใบสำรองผมก็ได้นะครับผมนะ ในการคำนวณของเรานะครับผมนะได้ที่ อันนี้มันแปด หลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับบวกกับในส่วนของตัวหลักสิบล่างบวกเก้าของที่นะครับผมอย่างเช่นนะครับงวดนี้ เก้านะครับบวกห้าเป็น สิบสี่ นะครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ นะครับ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่เราก็ใช้เลขสี่เนี่ย นี่นะครับผมนะ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่อันนี้น่าจะมาบนนะครับ สี่ นะครับบวกเก้า เท่ากับ สิบสาม สี่บวกเก้านะครับผมเป็น สิบสามบวกหนึ่งเข้าไปครับผม เป็นสี่ นะครับงวดนี้ นะครับ ตัวเด่นของเรานะครับได้สามและสี่ ฉะนั้นเนี่ยสามและสี่แล้วเราไปดู นะครับในส่วนของเลขเด่นตัวนี้อีกเหมือนกัน เอาละงวดนี้เล่นง่ายหน่อยหนึ่งนะครับ คู่นี้นะครับได้ที่แปดกับเก้า มันจะมีเด่นเนี่ยเอาคู่นี้ก่อนนะครับเด่นของเราได้ แปด เก้าและ สาม สี่ นะครับจับคู่นะครับผมนะ แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม และเก้าสี่ นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วจับได้อย่างนี้แล้วมาดูตัวว่าชุดสองตัวของเรา ชุดสองตัวของเรามันได้หกสาม กับหกศูนย์ นะครับแสดงว่าชุดนี้เนี่ย นะครับเพราะมันเด่นบนล่างโอกาสที่มันจะมานะครับเลขบนเนี่ย ผมว่ามีเพราะไอ้ตัวนี้มันยืนตัวล่างแล้วไง นะครับแต่ที่เรารู้เนี่ยนะครับสามเนี่ยรู้สึกว่ามันจะชนแล้วนะ มีโอกาสที่มันจะไอ้นี่หรือเปล่า นะครับฉะนั้นนะครับในงวดของ ประจำวันที่ อันนี้ก็แปดเก้าเนาะ แปดเก้ากับตัวเด่น สามสี่เนี่ยเราก็จะหนักได้เลยทั้งนั้น เพราะเลขสามมันชน นะครับถ้าเลขสามชนอย่างนี้นะครับเราก็จะได้อยู่ตัวเน้นเนี่ย นะครับตัวเน้นจะอยู่ ตัวนี้ ถ้าเราได้เลขสามกับสี่เลขสามชนใช่ไหมครับเราก็เอาหลักสิบเนี่ย นะครับก็คือเลขสามที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับบวกกับตัวตัวนี้ นะครับซึ่งสถิติมักมานะครับกับหลักหน่วยนี่ นะครับหลักร้อยบ้างหลักหน่วยบ้าง นะครับอ๋อตัวนี้นะครับ มันชอบมากับในส่วนของตัวหลักหน่วยด้วย นี่นะครับชุดนี้แหละ ได้แปด ฉะนั้นนะครับผมในงวด วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมค หกห้า นะครับตัวเลขนะครับคือเด่นกับเด่นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เด่น และอันนี้ก็เด่น แต่ตัวเลขไม่ชนกันให้จับเลยนะครับผมนะฉะนั้นเนี่ย นะครับโอกาสชุดนี้จะมาล่างเนี่ยเต็มร้อยเลยเพราะว่าไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งมันน่าจะมาบนหรือเปล่านะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีลาไปแล้วนะครับกดติดตามได้เลยนะครับกับเลขวิ่งเงินล้านนะครับเพราะว่างวดนี้จะลงให้อย่างเร็วเลยนะครับผมนะยังไงก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเผลอๆพวกนี้นะครับ ส่วนใครที่บอกว่านะครับดราม่านะครับบอกว่าคลิปสุดท้ายเนี่ยไม่เห็นมีไม่เห็นส่งนะครับไม่เห็นลงแล้วพอหวยออกแล้วมาลงนะครับกลับไปย้อนดูในคลิปนี้นะครับผมท่านจะเห็นว่าตัวเลขนี้นะครับมันถูกนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบเหมือนไม่เคยเห็นไม่ได้ดูเพราะว่าท่านดู YouTube เนี่ยนะครับปื๊ดถึงที่เลย นะครับกลับไปดูดีๆนะครับผมถ้าไม่ถ้าไม่ลงจริงอ่ะนะครับไอ้เก้าหนึ่งหกหนึ่ง นะครับจะไม่เอามาลงช่องคนไม่ใช่น้อยๆนะครับผมนะ เราอย่าเอาแต่ให้คนอื่นเสียหายนะครับ เราต้องพิจารณากันด้วยนะเก้าหกหนึ่ง นะครับไม่แน่นะครับคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะใช้ นะครับในส่วนของสูตรนี้นะครับซึ่งตัวหลักร้อยเนี่ยมันเป็นสูตรเก่านะครับหลักร้อยเนี่ยเห็นไหมเพิ่มร้อยเข้าไป ลดแต้มเพิ่มแต้ม นะครับอย่างงวดนี้ นี่เห็นไหมตัวหนึ่งอ่ะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นหกเนี่ยมันก็ได้เต็มๆเลยเนี่ยผมบวกสองเข้าไป นะครับบวกหลักร้อยเข้าไปสองเนี่ยหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกนะครับเอาละวันนี้ กดกระดิ่งไว้เลยครับผมนะเดี๋ยวยังไงผมจะเข้ามาติดตามไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะครับผมจะเลยที่หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นในตลอดปีหกสิบห้าทำอะไรอย่าได้ติดได้ขัดสำหรับคนที่ดูโพสต์อยู่อ่าอยู่คลิปอยู่ณตอนนี้ นะครับสวัสดีครับ